สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ผลคะแนนได้มีการเบียดแซงและเปลี่ยนกันขึ้นนำและพอหลังจากที่ไทยรัฐได้ประกาศผลสำหรับรางวัลพิเศษที่ศิลปินจะได้รับ สาม รางวัลเลยทีเดียวนะครับ ศิลปินผู้ชนะรางวัลจากสาขาบันเทิงแห่งปี ที่มีคะแนนโหวตสูงสุด สาม อันดับจะได้รับเกียรติพิเศษ พิเศษที่ หนึ่ง ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พิเศษที่ สอง ขึ้นจอ แอล อี ดี ที่ เอ็ม บี เค Time Center นะครับ และพิเศษที่ สาม ได้ขึ้นจอระดับโลก ที่ Times Square นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา คือรางวัลพิเศษมากเลยทีเดียวสำหรับศิลปินผู้ที่ชนะ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของแต่ละศิลปิน ก็ต่างเทคะแนนในตลอดเวลาที่ผ่านมา และใครก็ตามก็อยากให้ศิลปินที่ตนเองรัก ได้ขึ้นจอระดับโลกอยู่แล้วนะครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมา ผลคะแนนได้มีการเปลี่ยนแปลง และก็ได้มีการอัปเดตในตลอดเวลาทุกวินาที ในช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ซึ่งทางไทยรัฐได้อัปเดตผลคะแนน เจ็ด อันดับที่มีคะแนนนำในแต่ละสาขา ดังนี้นะครับ อันดับ เจ็ด ในสาขาทีป๊อปแห่งปี คะแนน สามหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสอง คะแนนโหวต อันดับ หก ในสาขานักแสดงแห่งปี คะแนนโหวต หนึ่งแสนแปดร้อยเจ็ดสิบ คะแนนโหวต อันดับ ห้า ในสาขาคนดังที่สุดแห่งปี คะแนนโหวต หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คะแนนโหวต อันดับ สี่ ในสาขาคู่จิ้นชาย ชายแห่งปี หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง คะแนนโหวต อันดับ สาม ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี สองแสนห้าร้อยหก คะแนนโหวต อันดับ สอง ในสาขา Rising Star แห่งปี สองแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด คะแนนโหวต และอันดับหนึ่งในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนโหวต และนี่ก็คือในช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่ทางไทยรัฐได้อัปเดต และในช่วงเวลากลางดึกในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสอง นาทีได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในสาขา Rising Star แห่งปี ที อาร์ ห้าเก้า แพทริก ณัฐวัฒน์ ได้มีผลคะแนนขึ้นนำ โดยจะมีผลคะแนนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คะแนนโหวต และในสาขาเดียวกันใน ที อาร์ หกสอง ฝ้ายพีรยา ซึ่งจะมีผลคะแนนอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คะแนนโหวต ซึ่งน้องต้นข้าวที่มีคะแนนนำอยู่ดีๆ ได้ตกมาอยู่ในอันดับที่สอง ด้วยผลคะแนนในตอนนั้น สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนโหวต และต่อมานะครับ ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามนาทีได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง และจะเรียงอันดับแบบนี้เลยนะครับ เริ่มจากในอันดับ สี่ ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี ที อาร์ สี่สิบสอง ฟรีน เบกกี้ โดยจะมีคะแนนอยู่ที่ สองแสน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คะแนนโหวต อันดับ สาม ในสาขา Rising Star แห่งปี ที อาร์ หกสิบสอง ฝ้ายพีรญา โดยจะมีผลคะแนนอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบ คะแนนโหวต และตามมาด้วยในสาขาเดียวกัน ที อาร์ ห้าสิบเก้า แพทริก ณัฐวัฒน์ โดยจะมีผลคะแนนอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คะแนนโหวต และอันดับหนึ่งก็ยังอยู่ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียา โดยจะมีผลคะแนนอยู่ที่ สามแสนสามร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนโหวต และนี่ก็คือการรายงานอันดับและผลคะแนนล่าสุดที่ผ่านมา และผลคะแนนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ เพราะจะมีการเข้ามาโหวตคะแนนกันอย่างต่อเนื่องและเยอะมากๆ ซึ่งในตอนนี้อันดับหนึ่งและอันดับสองอย่างน้องต้นข้าวสุปรียา ก็ยังมีผลคะแนนนำอันดับสองอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสิบเจ็ด คะแนนโหวตเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผลคะแนนก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเสี้ยววินาที และจะต้องลุ้นผลรวมจากคะแนน เอส เอ็ม เอส อีกด้วยนะครับ เพราะผลคะแนนจาก เอส เอ็ม เอส ยังไม่เผยข้อมูลออกมานะครับ และนี่แหละครับ ถึงบอกคุณผู้ชมว่าอย่าชะล่าใจ และโหวตให้มีคะแนนนำมากเท่าไหร่ ก็ยังมีโอกาสมากเท่านั้น โดยจะมีช่องทางในการโหวตฟรี และโหวตแบบพรีเมียม ซึ่งสามารถโหวตได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ และรางวัลที่สุดแห่งปี จะเป็นของศิลปินคนไหน ที่แฟนๆทุกท่านช่วยกันโหวตคะแนนเข้ามา และศิลปินคนไหนจะได้รางวัลพิเศษทั้ง สาม รางวัล และจะก้าวเข้าสู่จอระดับโลกในไทม์สแควร์นิวยอร์กลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมโหวตเข้ามากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ